ผมจอนเฉลิมวงค์พลิกธุรกิจด้วยไอเดียวันนี้ BTS Meal มื้อที่ส่งความคิดถึงให้แฟนคลับทั่วโลก คุณคงเคยได้ยินคำว่า World Tour นะครับ เป็นการแสดงคอนเสิร์ตทั่วโลกของวงดนตรีหรือศิลปินดังๆ แต่วันนี้เราจะมาคุยกันในคำว่า Meal Tour หรือการส่งเซตเมนูไปหาแฟนๆ ทั่วโลกให้หายคิดถึงแทน และนั่นคือ The BTS Meal เมนูพิเศษที่ BTS ร่วมมือกับ Mcdonald's BTS ที่ผมพูดถึงหรือบังทันซนยอนดัน วงไอดอล K-POP ระดับโลกเลยนะครับ สามารถสร้างรายได้ถึง 100 ล้านเหรียญสหรัฐในปี 2020 เป็นวงที่มีค่าตัวโฆษณาแพงที่สุดในวงการบันเทิงเกาหลี สำนักข่าว The Korean Times เผยว่าวง BTS ได้รับค่าตอบแทนจากการโปรโมท BTS Meal ในประเทศเกาหลีใต้ประมาณ 80-140 ล้านบาท และสำหรับการโปรโมท BTS Meal ทั่วโลก จะต้องทุ่มงบประมาณถึง 283 ล้านบาท เซต BTS Meal นี้จะมีนักเก็ตไก่ 10 ชิ้น เฟรนช์ฟรายขนาดกลาง เครื่องดื่มขนาดกลาง แต่จุดเด่นที่ทำให้เซตนี้ต่างจากเมนูทั่วไปคือซอสเคจุน และซอสพริกหวาน มาใน packaging สีม่วง ซึ่งเป็นสีประจำของวง BTS หลังจากแผน World Tour Concert Map of the Soul ของ BTS ถูกยกเลิกเพราะสถานการณ์โควิดทำให้ค่ายเพลงอย่าง Big Hit Entertainment เนี่ยตัดสินใจจับมือกับ Mcdonald's ร่วมกันทำ Meal Tour เพื่อที่จะออกขาย 50 ประเทศทั่วโลก ซึ่งข่าวดีนะครับ ประเทศไทยเป็นหนึ่งใน 50 ประเทศทั่วโลกที่จะมี BTS Meal วางขายในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ นอกจากนี้ในแต่ละประเทศยังมีแผนวิธีโปรโมทการขาย BTS Meal นี้ที่แตกต่างกันด้วยครับ อย่างเกาหลีใต้คุณจะได้รับ photocard หากสั่งชุด BTS Meal ผ่านแอป Weverse ซึ่งเป็นแอปสำหรับแฟนคลับของวง BTS แถมยังมี Merchandise พิเศษที่ออกแบบมาให้เข้ากับ BTS Meal วางขายในแอป Weverse เช่นกัน ให้เหล่าอาร์มี่หรือสาวกของวง BTS ได้เลือกสรรกันอย่างเพลิดเพลิน หรือในประเทศญี่ปุ่น วิธีโปรโมท Meal Tour น่าสนใจมาก ๆ ครับ โดยเขาใช้เพลง Crystal Snow เพลงใหม่ล่าสุดของ BTS ที่สามารถฟังได้เมื่อคุณต่อ Wi-Fi ในร้าน Mcdonald's เท่านั้น ผลของการขาย BTS Meal ในประเทศอินโดนีเซียเนี่ยน่าสนใจมาก ๆ นะครับ คือต้องปิดรับออเดอร์หลังจากที่เปิดได้แป๊บเดียว ส่วนในสิงคโปร์ทุกอย่างขายหมดเกลี้ยงภายใน 5 นาที ในอเมริกายอดขายนักเก็ตไก่ของ Mcdonald's พุ่งขึ้นถึง 12%หลังจากวางขาย BTS Meal ไปได้แค่ 7 วันเท่านั้น หรืออย่างในเกาหลีใต้ The Fact รายงานว่า BTS Meal ทำยอดขายไปถึง 1.2 ล้านชุด ภายในระยะเวลาแค่เดือนเดียว นอกจากชุดอาหาร BTS Meal แล้วสินค้าที่ BTS และ McDonald's ทำร่วมกัน มีทั้งเสื้อยืด เสื้อสเวตเตอร์ ถุงเท้า รองเท้าผ้าใบก็มีนะครับ ซึ่งค่อนข้างน่าเกลียดทีเดียว bathrobe ร่ม แต่ทุกอย่างขายหมดเกลี้ยง แต่ถ้าสนใจผมแนะนำว่าเข้าไปลองดูใน StockX ถ้ายอมจ่ายเกินราคาเรียนเชิญนะครับ แคมเปญนี้ประสบความสำเร็จทั้งในแง่ของแบรนด์และวง BTS คือได้รับการยอมรับในระดับ global ในระดับที่ McDonald's ร่วมทำแคมเปญด้วย ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับ Pop Culture ก่อนนะครับ Pop Culture คือสิ่งที่สังคมให้ความสนใจ คนพูดถึงมากๆ จนเกิดเป็นกระแส ซึ่งส่วนมากเนี่ยเรื่องที่เขาเอาไปเล่นกันจนเป็น Pop Culture มักจะเป็นเรื่องจริงที่ไม่ได้เป็นโฆษณานะครับ ยกตัวอย่างเช่น Prompter Test ที่เล่นใน TikTok กัน แต่นี่คือความยากของเหล่า Marketing ทั้งหลาย คือการทำให้โฆษณาหรือทำให้ Marketing Plan ดัง จนเกิดเป็นกระแส และกลายเป็น Pop Culture ในที่สุด ดังนั้นการใช้เซเลบหรือใช้ดารานะครับเพื่อเป็นทางลัดในการทำให้ Marketing หรือแผนโฆษณาของเราเนี่ยกลายเป็น Pop Culture เนี่ยก็เป็นท่ามาตรฐานที่พวกแบรนด์นิยมทำกัน การใช้ดาราหรือการใช้เซเลบเนี่ย ต้องระวังว่าอย่าให้มันมากลบแบรนด์ของเรา ยกตัวอย่างเช่นนะครับมีหลายโฆษณาที่ผมเคยเห็นว่าคนจำโฆษณาได้ คนจำเซเลบได้ แต่พอถามว่าแบรนด์อะไรไม่รู้ ก่อนหน้านี้ Mcdonald's ร่วมกับ Travis Scott แรปเปอร์ชื่อดัง ออกแบบเมนูและเสื้อผ้าจนประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยที่ Mcdonald's จะร่วมกับ BTS ทำ Meal Tour อีก และทำของที่ระลึกต่างๆออกมามากมาย ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมว่า work มากๆ เพราะเลือกดาราได้เหมาะกับสินค้าเป็นสิ่งที่เหล่าเซเลบทีมนี้นะครับหรือ BTS เนี่ยกินอยู่แล้ว แล้วก็อินกับ product ใช้ดาราอย่างน่าสนใจ สื่อต่างๆก็พูดถึง Social Impression มากมาย เพิ่มยอดขายให้ Mcdonald's ทั่วโลก และฮิตขนาดเกิดเป็น User Generated Content ได้อีกทำให้แคมเปญนี้ยาวนานยิ่งขึ้นโดยแบรนด์ไม่ต้องทำคอนเทนต์อะไรเพิ่ม แบบนี้ลูกค้ารักตายเลยครับ BTS หรือที่รู้จักกันในชื่อบังทันบอยส์เป็นชื่อที่ย่อมาจากภาษาเกาหลี บังทันซนยอนดัน ที่มีความหมายว่า Bulletproof Boy Scout หรือเด็กผู้ชายในเสื้อเกราะกันกระสุน ต่อมาในเดือนกรกฎาคมปี 2017 BTS ได้มีการปรับเปลี่ยนความหมายของชื่อเป็น Beyond the Scene หรือวัยรุ่นผู้พัฒนาสู่ความใฝ่ฝันอย่างไม่หยุดยั้ง และไม่ยึดติดกับสภาพปัจจุบัน BTS ยังเป็นศิลปินเกาหลีกลุ่มแรก ที่ขึ้นอันดับหนึ่งในชาร์ต iTunes ของอเมริกา ก่อนจะได้รับเกียรติเป็นศิลปินเกาหลีกลุ่มแรกที่ได้ขึ้นแสดงบนเวที Billboard Music Award ปี 2018 และ BTS ยังเป็นศิลปินเกาหลีกลุ่มแรกที่ได้รางวัล Teen Choice Award ปี 2018 สาขาดนตรี นอกจากนั้นยังเป็นกลุ่มแรกที่ได้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ในงานประชุมสมัชชาครั้งใหญ่ของ UN ในปี 2018 เช่นกัน ขอบคุณนะครับที่ทนดูวิดีโอมาจนถึงตอนนี้ ถ้าไม่อยากพลาดเมื่อตอนที่ Mcdonald's วางขาย BTS Meal กด Subscribe เลยครับ แล้วคุณก็จะพลาดแน่นอน